น่ารักมากแก๊งนางเอกรวมตัวเซอร์ไพรส์วันเกิด แม้อยู่ต่างช่องแต่มิตรภาพเหนียวแน่น เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 3 ปัจจุบันหมดสัญญากับต้นสังกัดแล้ว ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระสำหรับบัวนรินทิพย์สกุลอ่องอำไพโดยสาวบัวนั้นเกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา งานนี้มีแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิง เขามาอวยพรวันเกิดเป็นจำนวนมาก และล่าสุดบัวได้โพสต์ภาพหลังจากที่เพื่อนๆแก๊งลูกเจี๊ยบมาเซอร์ไพรส์วันเกิด ไม่ว่าจะเป็นสาวบัวนรินทิพย์โมมนชนก เปรียวทัศนียา รวมไปถึงน้องเล็ก พรีมรานิดา และถึงแม้ว่าสาวๆนั้นจะอยู่ต่างช่องกัน แต่ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกัน แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้ชม โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า "My girls, I'm lucky to have a friend like you. Thank you นะ" บอกเลยว่าน่ารักมาก